สวัสดีครับ EP ที่ 28 ความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้ ในเรื่องของชีวิตส่วนตัวต้องอิสระ คนเป็นดั่งความคิดและสังคมที่เราอยู่ อารมณ์สุขหรือทุกข์มาจากความคิดและความรู้สึกความเชื่อเดิมๆ ส่งผล สู่การกระทำ ทุกความสุขความสำเร็จซินแสการเงินมองปรากฏการณ์ของชีวิตตนเองว่ามีความเกี่ยวข้อง อยู่ 3 ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวหรือสังคม จริงๆแล้วทุกคนมีงานทำมีรายได้ใช้จ่ายเป็นดูความจำเป็นไม่เป็นหนี้มาก งานที่ทำต้องไม่เป็นโทษมองโลกในแง่ดี มองตัวมีคุณค่ารักษาสุขภาพทำในสิ่งที่รักและชอบ มันยิ้มหัวเราะอยู่คน ใกล้ๆแล้วมีรู้สึก กับเรามีความสุข ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นไม่ผลักดันตนเองไม่กดดันตนเองจนเกินไป ศาสนา สอนให้ทำดีกันทุกคน ส่วนตัวแล้วอิสระสิ่งแวดล้อมไม่กระทบกายและใจทำงานที่เหมาะสมดีที่สุดพัฒนางานให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะความจริงอะไรๆก็ไม่แน่นอนต้องไม่ประมาทบางครั้งต้องยอมให้สิ่งมีค่า เพราะการที่มีคุณค่าย่อมได้รับสิ่งตอบแทนที่ไม่คาดฝันอาจมากกว่า เพราะขึ้นอยู่กับคุณค่าความคิดและหัวใจรู้จักแบ่งปันเสียสละผลประโยชน์ขัดอิสระส่วนหนึ่งในบางครั้ง ในยามปกติคราวที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือให้ความเอื้อเฟื้อทุกคนในสังคม ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจเสมอ บริสุทธิ์ใจ คนต้องอิสระทางความคิดความเชื่ออารมณ์การกระทำ ทำตามจินตนาการโดยไม่กระทบคนอื่นครอบครัวต้องอบอุ่นและมั่นคงจะจนหรือจะรวยอย่างไรครอบครัวต้องมาก่อนเสมอในเมืองไทยความสำคัญต่อครอบครัวโดย กำหนดไว้ว่าวันที่ 14 เมษายนทุกปีเป็นวันครอบครัวซินแสการเงินพบประโยคที่เขียนเกี่ยวกับครอบครัวว่าถ้าพ่อแม่เข้าใจกันนั่นเป็นความสุขของลูก ประสบการณ์ส่วนตัวของซินแสการเงินพ่อแม่จะต้องลดตัวตนแบ่งเวลาให้ลูก พูดคุยเอาใจใส่เข้าใจไม่โต้แย้งกันให้อภัยรักลูกเสมอและเป็นที่ปรึกษา ซึ่งกันและกันและเป็นครู อย่างมืออาชีพในปัจจุบันครอบครัวเปลี่ยนไปมากครับเนื่องจากสถานการณ์เทคโนโลยีการเมืองสิ่งแวดล้อมการเงินทำให้ครอบครัวคุยกันน้อยลง คนมีโลกส่วนตัวสูงดังนั้นสัมพันธภาพต้องมีการจัดการปัญหาจัดการความเครียด อารมณ์เศรษฐกิจ การดำรงชีพความเข้าใจยอมรับนับถือในครอบครัวรู้หน้าที่รู้ สมาชิกให้เหมาะสมอย่าเอาเศรษฐกิจของครอบครัวมาเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิตให้ระวังอย่าตกเป็นทาสเงินเงินอาจไม่สำคัญแต่ต้องไม่ลืมคำนี้เงินจ่ายทุกอย่างที่จำเป็นของครอบครัวครอบครัวต้อง มีกรอบ ธรรมนูญการอยู่ร่วมกัน ร่วมกันทำกิน ต้องมั่นใจในความสุขกายสบายใจ ทุกเรื่อง ในฐานะซินแสการเงินเชื่อว่าการวางแผนการเงินไม่ได้เพียงแค่สร้างความร่ำรวย แต่คือสร้างรากฐานที่มั่นคงทำให้สามารถไขว่คว้าความสุข ต่างๆได้ จริงๆแล้วเงินก็ไม่ได้ซื้อความสุขได้ แต่สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยให้มีชีวิตมีความอิสระ แล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวและสังคมได้อย่างแท้จริง ชีวิตเปี่ยมด้วยความสุข ที่ประเมินค่าไม่ได้ในทุกมิติที่คุณปรารถนา ความสุขด้านสังคมคือการให้ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการรับ การสร้างคุณประโยชน์ เช่นบริจาคเงินสร้างสาธารณประโยชน์ สนับสนุน ไม่หวังสิ่งตอบแทน การลงทุนเพื่อสังคม การส่งต่อและการแบ่งปัน แต่ไม่ใช่สิ่งที่จะซื้อได้ด้วยเงินทั้งหมด ครอบครัวหลังจากอยู่ในบ้านลองมองดูห้องอาหาร เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ มีลูกมีภรรยาเคียงข้างชีวิตมาตลอดพร้อมหน้าพร้อมตาทำกิจกรรม ต่างๆในครอบครัว ลงทุนในเรื่องความสัมพันธ์ ของครอบครัวจัดสรรเวลาที่มีคุณภาพให้กับคนที่เรารัก เราเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งรอรับอยู่ ครอบครัว ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างกันได้ทุกสถานการณ์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องความสุขส่วนตัวให้อิสรภาพของเวลา หายใจได้อย่างเต็มปอดโดย